สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับต๋องฟอร์ดปทุมครับในช่อง YouTube ต๋องฟอร์ดปทุมครับวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชม Wildtrak นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับเป็นรุ่นที่ใหญ่นะครับในตระกูลของ Ranger นะครับตัวนี้จะเป็น Wildtrak นะครับขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้บอกเลยว่าแต่งเมกายกสูง2นิ้ว120แล้วก็พร้อมชุด Wild รอบคันนะครับหล่อๆแบบนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปชมกันเลยครับเดี๋ยวผมพาไปชมเลยว่า Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะครับชุดแต่งเต็มมีอะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมเกริ่นมานะครับตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะครับราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 210 แรงม้านะครับแรงบิดของเขาอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับผม เดี๋ยวไปชมนะฮะ ตัวนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้ผมได้ใส่เป็นตัวกระจังหน้าทรง Raptor V6 นะครับ สวยแบบนี้เลยกระจังหน้าลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าฟอนต์จะทำเป็นสีอะไรนะครับผม ถัดมามาดูไฟที่มาจาก โรงงานเลยนะครับ เฉพาะรุ่นขับ 4 รุ่นท็อปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวไฟ Matrix LED นะครับมาพร้อมเลนส์ลูกแก้วนะครับ2เลนพร้อมโหมดตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ป้องกันแสงแยงตารถขับ รถเวลาขับสวนกลับมานะครับ ในส่วนของชุดครอบนะครับก็จะมี ครอบไฟหน้านะครับเบ้ากันรอยไฟท้ายตัวนี้ก็ได้ใส่ให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวชุดแต่ง Wild นะครับตัวนี้ได้ใส่เพิ่ม เป็นชุดแต่ง Wild สีดำนะครับชายด้านล่างตัวนี้ปกติจะเป็นตัวสีเงินนะครับสีบอลตัวนี้ก็ได้ทำสีดำมาจากโรงงานนะครับผม ตัวฟังก์ชันของเขานะครับจะมีตัวกล้อง360องศานะครับมาจากโรงงานนะครับพร้อมโหมด Adaptive Cruise Control มาพร้อมตัวเลนเรดาร์นะครับพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถึง4จุด ต่อมานะครับ ตัวไฟส่องนะครับตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับมาจากโรงงาน โหมดพวกนี้ใช้งานได้แล้วนะครับตัวนี้จะไม่ติดขัดเหมือนเจนแรกๆที่ชุด Wild ไหลมาที่จะบังตัวเรดาร์นะครับ ที่จะใช้งานไม่ได้แต่ตัวนี้ก็คือปรับปรุงหมดแล้วครับใช้งานได้ปกติกล้อง360ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ มาดูในเรื่องของ ตัวช่วงล่างบ้างนะครับช่วงล่างตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนนะครับทำช่วงล่างยกสูง2นิ้ว ใส่ปีกนกนะครับ เปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกของนายโยงนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดง ปีกนกตัวนี้จะมี 2 สีนะครับ มีสีแดงแล้วก็ตัวสีเทานะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ยกสูง 2 นิ้ว หน้า 2 นิ้ว หลัง 2 นิ้ว สปริงเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ในส่วนของลูกหมาก ลูกหมากก็ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นลูกหมากของ Profender นะครับที่อยู่ข้างในนิดนึงนะครับจะซ่อนอยู่ข้างในนิดนึง ในส่วนของล้อนะครับ เป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ Offset -24 ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายยอดนิยมอีกตัวหนึ่ง สีดำตัดขอบสีเงินนะครับขีดสีเงิน ด้านข้างก็จะเป็นตัวสีเงินนะครับ รัดด้วยยาง AT นะครับ เป็นยางของโตโยนะครับ ยางของเขาจะเป็นยาง 33 ครับ เป็นยาง oversize 33 12.5 R20 ครับ ยางตัวนี้ก็เลือกได้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกว่าจะเป็นตอนนี้ที่ใส่กันเยอะก็จะมี Crossleader นะครับ ที่เป็นค่ายเดียวกันกับ Cosmic นะครับ เมื่อถ้าใครดูคลิปที่แล้วผมจะใส่เป็นยาง Cosmic ให้ลูกค้าไปนะครับ หรือบางคนอยากได้ยางหล่อๆใส่เป็นอาจจะเป็นพวก RBF นะครับ ยางเมกาพวกนี้สามารถเลือกได้นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ จากโรงงานนะครับ สัญลักษณ์ของเขา bi-turbo จะมาแบบนี้นะครับ กล้อง 360 องศาติดมากับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างครับ เริ่มแต่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อม multifunction สามารถปรับ cruise control นะครับ ตัวเซ็นเซอร์กะระยะ แล้วก็ มีหน้าจอ 12.4 นิ้วนะครับ มาพร้อมแอร์อัตโนมัติ ตัวนี้เป็น Sync 4A แล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto นะครับ Apple CarPlay มาพร้อมนะครับ ตัว Wireless Charge นะครับ แล้วก็เกียร์ของเขาอย่างที่ผมแจ้งนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เครื่อง bi-turbo มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด แล้วก็มีตัวเบรกไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบเบรกโฮมาให้ ต่อมานะครับ โหมดการขับขี่ของเขาจะมีถึง 6 โหมดนะครับ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ จะมีโหมด 2 2H นะครับ 2 4H แล้วก็ตัว 4 Low นะครับ เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังพร้อมระบบไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับ สามารถปรับด้านหลังได้ ระบบนิรภัยนะครับ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กถึง 7 ลูก กระจกนะครับจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัว sport bar นะครับ หรือว่าลูกค้าบางคนเรียก roll bar ตัวนี้จะมาจากโรงงานแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอลูมิเนียมแบบพิเศษนะครับ เหมือนกันกับตัวราวหลังคานะครับ วัสดุเดียวกันนะครับ ราวหลังคาตัวนี้นะครับใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้เวลารถหยุดนิ่งนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลนะครับ เวลารถวิ่งรับน้ำหนักได้ถึง 85 กิโล ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เหมาะสำหรับสายกางเต็นท์มากๆนะครับผม วัสดุเดียวกันเลยใช้งานได้จริง แต่ก่อนก็จะเป็นตัวพลาสติกธรรมดาก็คือเป็นแบบหล่อนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือสามารถรัดของนะครับ สายปั่นจักรยานนะครับ เอาตะแกรงขึ้นมาใส่จักรยานต่อพ่วงพวกนี้ได้หมดเลย ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวบันไดด้านข้างตัว signature ของฟอร์ดก็ว่าได้นะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เหยียบเวลาปีนป่ายเนี่ยข้าม ฝากระบะท้าย ใช้งานได้ง่ายจริงนะครับ สามารถเหยียบให้ครับปีนมาได้เลย ง่ายๆแบบนี้นะครับ ปกติถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับ มันจะปีนได้ยากมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวกระบะยกสูงนะครับ เนี่ยใช้งานได้ง่ายนะครับ ฝาท้ายของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ เป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift นะครับตัวมีตัวเหล็กค้ำยันตัวนี้ เบามากนะครับ ผู้หญิงก็ใช้งานได้จริงนะครับ ใช้มือเดียวมือซ้ายง่ายมาก แล้วก็มีตัวไฟฟ้าสำรองนะครับ สามารถตอบโจทย์สายช่างสายแคมปิ้งนะครับ มีตัวไฟ spare มาให้นะครับ ตัวไฟ 180 แล้วก็ไฟ 400 วัตต์ ตัวนี้เวลาใช้งานนะครับ ลูกค้าบางคนบอกว่าทำไมใช้งานไม่ได้ ตัวนี้บอกก่อนนะครับ ต้องสตาร์ทรถนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ แล้วก็รองรับ อุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 400 วัตต์นะครับ ส่วนที่พ่วงมากับฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะมาแปะไว้ตรงนี้แล้วนะครับ กล้องมองท้ายนะครับ กล้องมองหลังเวลาถอยนะครับ จะฝังมากับโลโก้ ถ้ารุ่นเดิมๆก็คือต้องไปใส่ แบบแต่งแต่ตัวนี้จากโรงงานก็คือมาแบบนี้เลย สัญลักษณ์ 4x4 นะครับอะคริลิกด้านข้าง แล้วก็บ่งบอกรุ่น Wildtrak อะคริลิกด้านล่างนะครับ ตัวนี้ได้ใส่เพิ่มเติมนะครับ เป็นตัวอักษรนูนขึ้นมาจากโรงงานเป็นตัวปั๊มมานะครับ ต่อมามาดูไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED พร้อม Blind Spot นะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์สัญญาณเตือนด้านข้างนะครับ เวลารถวิ่งเข้ามาด้านข้าง มอเตอร์ไซค์ด้านข้างนะครับ หรือคนเดินด้านข้าง สัญญาณจะส่งไปที่หน้าจอกลางนะครับ ส่วนกันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายเดิมจากโรงงานมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ชุดแต่งหรือว่าสเปคนะครับ ที่มาจากโรงงาน ตัวนี้บอกเลยว่าตอนนี้นิยมมากนะครับ ที่ลูกค้าแต่ง จะเป็นชุดแต่งเมกาชุดแต่งหน้าวายหรือลูกค้าบางคนนะครับ อยากยกชุดทั้งหมดเลยก็อาจจะไปแต่งชุดแต่งแรปเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นแบบสปอร์ต ถ้าเราไม่ชอบเราสามารถถอดออกได้ ตัวนี้ของเก่าจากโรงงานก็เหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้ถอดของเดิมจากโรงงานออกเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับชุดแต่งสปอร์ตสำหรับ Wildtrak 4x4 รุ่นท็อปหล่อๆแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมโทรหาผมได้นะครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ ถ้าเข้ามาสอบถามในเรื่องของราคารุ่นรถราคาโปรโมชั่นทั้งหมดนะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ เน้นย้ำนะครับก่อนจากกันเช่นเดิมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะนำเจ้า Next Gen Ranger รุ่นไหน หรือว่า Everest รุ่นไหน มารีวิวให้ผู้ชมทุกท่านได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ